สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาว พารวย มื้อนี้ทางช่องสาวลาว พารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ครูบาเนาะเพื่อที่สิมาตามตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ ว่าปู่สิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาเป็นตัวใดเนาะ อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮาเนาะ อ่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะเพราะตัวเลขแนวทางของปู่นี่ก็เดินดีมาตลอดเนาะโดยเฉพาะเลขติดเนาะสามโตมาหนึ่งโตนี้เดินยาวมาตั้งแต่ปี อ่าหกสี่เนาะฮอดหกห้านี่ยังบ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะ แล้วก็เลขวิ่งของปู่นี่ก็ บ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะก็เดินดีเทิงเลขติดแล้วก็เลขวิ่งเนาะอ่าสายวิ่งสายแล่นห้ามพลาดเนาะพลาดแล้วจะเสียใจ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็ไปตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่นำกันเลยเนาะ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการปู่
โค้งสุดท้ายมันจะเป็นแนวใด
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายอีกค่ะ <laughs> ได้ชุดเต็มไปแล้วมันเอาตัววงเน้นมาเนี่ย หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งเลขติด
นะสองคู่นี่แหละเนาะ
อีกสองคู่เลยบ่ค่ะ
อืมเอาสองคู่นี่แหละ
เออเอาส่วนเลขติดเขาเลย
อืม
งวดนี้บ่ให้เป็นหลักสิบหลักหน่วยบ่ค่ะงวดนี้
หลักสิบมันก็คือเก่าแล้วหกกับเจ็ดคือเก่าหลักสิบ
โอ้หลักสิบหกกับเจ็ดเลยค่ะ
อืม อืมเขียนเบิ่ง
หลักสิบ
สอ
นะ
มันนั่น สามกับสี่มันมามันจักสิมาใส่ตัวใดเดี๋ยวนี้
หลักหน่วยนี่บ่ค่ะ
แม่น
อืม
สามกับสี่
สามกับสี่มาตัวหนึ่งบ่ค่ะ
แม่นแต่ว่ามันมันจับใส่บ่ได้เดี๋ยวนี้
อืม
มันศูนย์หรือเก้าเนาะตัวใดเนาะสินั่นเนาะ เลขสามตัว อย่ามัน เนาะ
ค่ะ
เก้านี่คือสิบ่นั่นปานใดเพราะมันเด่นตัวนี้
โอ้เด่นศูนย์กับหนึ่งแม่นบ่ค่ะนี่
อืม
แต่เก่าก็มีสิทธิ์มาได้คือกัน
มาได้คือกัน
แต่บ่รู้สิไปบนหรือไปล่าง
อืม มันหาใส่ตัวนี้บ่ได้เดี๋ยวนี้
ใส่สามกับสี่บ่ได้
แม่น
อืม
มันจับคู่ครูบาคิดและคิดดีอยู่นี่มันสิเอาตัวใดมาใส่สามกับสี่
ใส่สามกับสี่
ย้านมันเจ็ดสี่บ่มันสิมาอีกอยู่บ่สี่
บ่แน่เด้ค่ะ เพราะว่ามันกำลังแล่นเนาะสี่กำลังแล่นเนาะเดี๋ยวนี้
แต่ว่าคันมาก็ย้านมาเป็นหลักหน่วยเดี๋ยวนี้
อืม
สี่
สี่คันมาย่านเป็นหลักหน่วยเลย
แม่นจักสิเอาตัวใดมาใส่มันก็เหลือมีสองตัวนี่แหละที่ครูบานั่นแหละวะ
มักสองตัวเห็นบ่ค่ะ
แม่น
ให้เพิ่นไปเสี่ยงเบิ่งไปค่ะรอบนี้
ยัง
โอ้เพิ่นพาไปเสี่ยง
บ่ให้ <coughs> ให้แม่สำไปเสี่ยงแต่ว่ายังบ่ได้โทรไปถามเพิ่นมัน
ว่าเพิ่นฝันดีบ่
แต่ว่าให้เก้าคู่สามคู่นะครูบาให้มันสิมีเจ็ดเก้าอีกตัวนึง
อ๋อให้เจ็ดเก้าตัวหนึ่งไปเพิ่นไปเสี่ยง
แม่นแต่ว่าสองมื้อละยังบ่ได้ถามเพิ่นมันเพิ่นเป็นอะไรเพิ่นเสี่ยง
อ๋อให้มีสามคู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
แม่น
ให้เพิ่นไปเสี่ยง
หนึ่งหยังวะ
กอย่อ
ผมย่อ
เน้นๆสองคู่แขนแขน
เบิ่งสองคู่
เอาเดี๋ยว
บนล่างเลยบ่ปู่
คลิปหน้าสิมาถามอยู่ค่ะว่าเพิ่นไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีบ่
อืม
ใส่สโลใส่โลโก้ให้นำเลยค่ะคือเพิ่นฝันดีพ่อใน เอฟ ซี ต้องตามความฝันเพิ่นเอาไปเสี่ยงแค่เพิ่นฝันแม่นฝันหมานอืม
แต่ว่าสามกับสี่ตัวใดสิมาแต่ว่าซาเบิ่งนี่ว่าแต่ว่าสามนี่สิมาเดี๋ยวนี้
แม่นบ่คะ
อืมสามสิมา
แต่สิมากับตัวใดติ
อืม แม่นอืม
หกสามเจ็ดสามนี่มาได้บ่คะ
สาม
มันก็น่าสิได้อยู่สามเจ็ดสาม
อืม เด่นให้สุดละตัว
ครูบาย้านสิคันมาใส่
เก้าสามบ่
เก้าสามเก้าสี่แม่นบ่หยังวะก็เลยแต่แล้วแต่นั่นเนาะ
เดี๋ยวแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิไปจับเอา
<coughs> เออ
เอา
วิ่งคือเก่าหั่นแหละ
วิ่งเจ็ดคือเก่า
เออวิ่งเจ็ดคือเก่า
ค่ะ
เพราะตัวนี้มันบ่จักตัวสิใช้นี่
อ๋อสามกับสี่นี่บ่บ่จักว่าสิเอาตัวใดใส่
แม่น
เอาพี่น้องลองเอาไปนะคะพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะผู้บ่าวว่าบ่จักสิเอาตัวไปใส่นะคะแต่ว่ามาแน่นอนหกกับเจ็ดนี่มาตัวหนึ่งนะคะศูนย์กับหนึ่งนี่ก็มาตัวหนึ่งสามกับสี่นี่ก็มาตัวหนึ่งนะคะพี่น้องก็ลองเอาไปจับเบิ่งแต่เลขติดนี่บ่พลาดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ปีหกห้าพลาดไปค่ะบ่ทันพลาดแม่นบ่
บ่บ่มีพลาด
บ่มีพลาดเนาะ
เดินยาวตั้งแต่หกสี่มาพุ่นบ่
เลขติดหกสี่ก็เดินยาว
เลขติด เออหกสี่ฮอดหกห้ายังบ่พลาดอยู่เนาะ
แต่ ตั้งแต่ตามมาเลขติดนี่บ่มีพลาด
ว่าง่ายว่าแปดสิบงวดผิดเทื่อเดียว
โอ้เลขติดนี่บ่ปู่
อืม
แม่น
อ่า
แปดสิบงวดผิดครั้งหนึ่งโอ้เอา
แม่น
ถึก
คือว่าเขามาเจ็ดสิบเก้างวด
อืม
แม่นเข้ามาเจ็ดสิบเก้างวด
แต่ว่างวดนี้ก็ท่าเบิ่งเอามันสิมีบ่นะภายในสาม
ต้องมีให้เห็นแหละค่ะ ตัวหนึ่งแน่นอน
อ่า มันต้องโผล่ให้เห็น
แต่งวดที่ผ่านมามาสองตัวเนาะค่ะเนาะ
มาสองตัวมาอยู่หลักหน่วยเบิดเมื่อกี้
งวดที่ผ่านมา อันนึงไปบน อันนึงไปล่างเนาะ
แม่น
สองอยู่ล่างสามอยู่บน เลขติดมาทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมามาสองตัวเอาลองลุ้นเบิ่งพิพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
มันของเขาเจ้าว่าเจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสองดังคักไหมคะ
ดังคัก
ดังเฮีย
เจ็ดสองแต่ว่าครูบาสิบ่อันนั้นเพราะมันบ่มีในนี่
ของครูบาบ่มีเจ็ดสองมั้งค่ะ
บ่มี
อืมบ่มีเจ็ดสองเอาของ
มันบ่มีในนี่เด้
อ๋อแห่งว่าเขาซื้อใส่เลขติดเฮา
อืม
ค่ะเอาซื้อใส่เลขติดพี่น้อง
แต่ว่าผู้ใดบ่
ถ้าได้ตัวใดมากก็จับใส่เลขติดหั่นล่ะค่ะ
บ่มักก็เอาบ่มักแล้วก็
ก็คือครูบาให้ไปเสี่ยงนี่พี่น้องเพิ่นเอาเจ็ดมาจับใส่เลขติดนี่ ก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นเอาไปเสี่ยงนะคะ เนาะให้ไม่ออกเพิ่นไปเสี่ยงนะคะจะว่ากับมารอเบิ่งนะคะให้ครูบาโทรถามเพิ่นก่อนพี่น้องจะมาตามว่าเพิ่นสิฝันดีบ่นะคะเนาะถ้าฝันดีก็ก็แม่นเขาโลดพี่น้องเลขนะคะเนาะจังหวะที่ผ่านมาเอาไปเสี่ยงแล้วเพิ่นบ่ฝัน เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
ฟัง
เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องคะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะ
<coughs>
เลขติดนะคะ
เดี๋ยวมันสิมาห้าใส่กับมาห้าบ่
ห้าสามบ่ค่ะ
เนี่ยห้าสามห้าสี่
ห้าสามห้า
มาห้าห้าสี่นี่บ่มาดอก
ห้าห้าสามนี่งามอยู่ค่ะห้าสามนี่
มาห้าสาม
เอาหาใส่บ่ค่ะ
มันผัดห้าผัดบ่คือบ่เด่นของครูบามันบ่เด่น
หาว่าเด่นบ่ค่ะ
อืม เพราะว่าคันเจ็ดคันมันมาเจ็ดมันผัดมีได้แค่ซุมนี้มาใส่ซุมนี้ได้
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่ติ
แม่น แม่น
ได้แต่สามคู่เนาะ
ได้แต่สามคู่
แม่นค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า
อืมเอาพี่น้องลองเอาเลขสามนะคะลักสามเนี่ยพี่น้องเอาสามเนี่ยเด่นสามเนี่ยพี่น้องไป ไปจับคู่เบิ้งนะคะเนาะเดี๋ยวก็จังมาเบิ้งในคลิปหน้าว่าคู่บาสี
หรือหรือมันสิมาโผล่หลักร้อยอีกบ่
สีจับใส่ให้ตัวใด โคลักลอยอีกบ่ค่ะ
มันสิมาโผล่หลักร้อยว่าสามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่งอ่ะเตี้ย
เออ
เอาเอาพี่น้องลอง
มันบ่มีตัวใส่นี่แหละเนาะ
ค่ะ ก็เป็นไปได้เลยค่ะเนาะ
อืม
เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราจะมาติดตามนะคะว่าสามนี่ครู่บาสิจับใส่ตัวใดให้ให้ครู่บาไปเฮ็ดอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จังมาเบิ่งว่าเพิ่นสิฟันดีบ่แม่ออกที่เพิ่นเอาเลขครู่บาไปไปเสี่ยงนะคะเนาะเอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณครู่บาเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนะคะ
สาธุครับ
สาธุปู่
สาธุค่ะ
เอาละเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทางเนาะของปู่ครูบาแล้วก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วเนาะอ่าสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่เนาะปู่ก็ประกบคู่ให้เราสามคู่เนาะได้หนึ่งได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเนาะแล้วก็เลขหลักร้อยเนาะสามสิมาหลักร้อยหลักสามนี่สำคัญเนาะเป็นตัวเด่นเนาะให้ เอฟ ซี ประกบคู่ใส่เลขสามเอาเนาะถ้ามีตัวเลขที่มักอยู่ในใจแล้วเนาะที่มักแล้วก็มาจับคู่ใส่เลขสามได้เลยเนาะอ่า เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปก่อนให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะอ่าสบายดี